โอเคครับผม สวัสดีครับผมจัสไคนะครับ อ่า โอเค เอาตัวไปแล้วเนาะ วันนี้ผมจะมาลงเฟียตำนานนะครับผม โดยใช้แค่มีดนะครับ แล้วก็แอบบั๊ก แอบบั๊กกอรี่นิดหน่อยนะครับผม ตรงนั้นก็จะใช้แค่มีดทำ damage อย่างเดียวเลยนะครับผม นี่ แต่ก่อนเราอาจจะต้องลงหลายคนเพื่อผ่านด่านนะครับ แต่เดี๋ยวนี้เราสามารถมี item แค่ไม่กี่ชิ้นแล้วเราก็ผ่านด่านได้นะครับผม ทำไมเสียงมันดังจังเลยนี่ก็แค่หนึ่งนะเนี่ย ดังเกินไปมุ้ย นี่ครับ เคลียร์ไปอย่างนี้เลยนะครับผม เออ ป่านนี้ จนกว่ามอนจะหมดไปเลย พอเป็นด่านบอสแล้วก็จะตีใช้ดาบเพียวๆแล้วผม มา ลงมาดิ ตรงนู้นด้วยใช่ไหม มา เอาทำไมไอตัวแมวมันไม่หลุดไปวะ โอเคไม่เป็นไร เอาหยุดเฉย ตรงนี้ถือเป็นน้ำเหรอครับเนี่ย เออ ด่านเฟีย ถ้าเป็นน้ำหรือน้ำแข็งน่าจะหลุด skill นะผม เออ ไป ทำ damage ไป ทำ damage ไป มีปั่นเพลินๆเลยครับ โดน damage เบาๆเลย ไม่แรงมาก มา ไปไหน ไปไหน เออ สวยครับ ต่อไปด่านที่สี่แล้วเนาะ ด่านที่สี่ละ แป๊บเดียวครับ ไม่นานมากเลย ใช้เวลาแค่แป๊บเดียวเท่านั้น ปึ๊บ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  ขนาดไอตัวหลังแดงที่ถึกๆก็ ก็ตายง่ายเหมือนกันนะ damage ดาบนี้ค่อนข้างแรงแล้วครับเนี่ย ขึ้นมาหกร้อยนะครับ ตอนนี้คูณสิบสี่เนาะ สิบห้าแล้ว ตัวสุดท้าย เจ้าไปไหน เจ้ามานี่ เออ ลุย ไปที่อันต่อไปครับ อืม บอสมาแล้ว ผมกำลังคิดว่าเราจะยืนสู้บอสไปเลยไหม แล้วก็รอดูว่าถ้าเราโดนไอ้ skill อะไรนะ ของมันเนี่ยจะเป็นยังไง นี่ครับ เรายืนบวกกับมันไปเลยครับผม เลือดลดทีละสิบนะครับ เวลาบอสตี สิบสามหรอ เท่าไหร่ไม่รู้ครับ เออ แต่เราก็ยืนตีไปอย่างเงี้ย ชิวๆเลย เพื่อนๆก็ดูแล้วกันครับ มีแค่มีดก็ลงได้ทุกด่านนะครับ จริงๆผมว่าน่าจะได้ทุกด่านเลย อารมณ์อารามนี่ไม่ต้องพูดถึงเลยครับผม ด่าน เอ่อ สุสานราชางูก็ใช้มีดนี้ฟันบอสได้นะครับ ไอ้ดาบนี้กดหมุนๆใส่บอสได้เลยนะผม นี่ ชิวๆไปเลยครับ ยืนตีประจันหน้ากับบอสเลย skill ไม่หลุดเลยครับ ถ้าเราไม่แบบไม่เดินไปโดนน้ำหรือกดโดนตัว ซี เนาะ ผมยังคิดว่าถ้าเป็น skill เนี่ย อยากรู้ว่าจะรอดไหม เพราะว่ามันจะทำให้เราถึกขึ้นมากนะครับ ถ้าไม่รอดก็แค่วิ่งมาใหม่นะครับ ลองดูว่ารอดไหม ไม่รอดนะครับผมโอเคนะครับ ก็อย่าทำตามนะครับอย่าทำตามนะครับมันไม่รอดนะครับ ไป พอเป็น skill นั้นเดี๋ยวเราค่อยวิ่งขึ้นไปนะครับ นี่เลยฟันไปฟันไป ฟัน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  หมุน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 ติ้วหมุนติ้ว ใช้ damage เจ็ดร้อยนะครับ ไม่รู้ทันมัน ทันมอนมันหรือเปล่าเออมอนมันวิ่งมาให้ฆ่าหมดเลยนะครับ โอ้โห damage คูณยี่สิบนะครับ damage ฟันวอลอยู่ที่เจ็ดร้อยแปดสิบเมื่อกี้นะครับอันนี้มีเกาะเนาะมีเกาะมอน มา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  โอ้โหจบเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับค่อนข้างที่จะรวดเร็วเลยนะใช้แค่มีดเลยนะครับผมแล้วก็ใช้กอรี่ใช้หมอกนิดหน่อยนะครับ จริงๆถ้าไม่มีก็จะช้ากว่านี้แค่นิดเดียวนะครับโห คลิปนี้ก็เป็นคลิปที่ไวมากๆเลยนะครับผมก็ทำให้ เรียบร้อยแล้วนะครับคนที่ขอเข้ามานะครับผมเป็นอะไรที่ เหมือนปอกกล้วยเข้าปากแล้วพอมีมีดนี้เนาะโอ้ยได้เฟีย ก็จีแล้ว โอเคครับผมคลิปนี้ก็จบเป็นเท่านี้นะครับก็ได้ชอบอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ผมนะครับ ไว้เจอกันคลิปหน้านะครับผมสวัสดีครับ